สวัสดีครับ แนะนำตัวแขนกลเคลื่อนย้ายชิ้นงานนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นแขนกลอย่างง่ายนะครับ มี gripper แล้วก็มี servo high torque นะครับ แรงบิดสูงตรงนี้นะครับ ควบคุมด้วยตัว Arduino นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าเวลาเปิดไฟเนี่ยมันจะเข้า home ยังไงนะครับ จะเห็น limit switch ตรงนี้นะครับ เราเปิดไฟก่อนปั๊บ ในชุดนะครับก็จะมี switching นะครับ สิบสอง โวลต์ ห้า โวลต์นะครับ จ่ายไปที่บอร์ด ซึ่งจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับตัวแขนกลนะครับ พอเสียบปลั๊กเราเปิดสวิตช์นะครับ แขนกลจะวิ่งเข้ามา home ก่อนนะครับ เราวิ่งไปตำแหน่งรอเพื่อจะหยิบขวดนะครับ ตัวนี้โดยมี photo sensor นะครับทำการตรวจจับทันทีที่มีการตรวจจับได้ว่า มีของว่างก็ทำการวางตัวนี้แล้วก็จับนะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็เคลื่อนเคลื่อนที่มาตำแหน่งนี้นะฮะ ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยขวดนะครับ แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็กลับไป standby เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเป็นขั้นตอนของการทำงานแขนกลเคลื่อนย้ายสิ่งของอย่างง่ายเลยนะครับ ตัวนี้ source code ควบคุมการทำงาน มีให้ศึกษาอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ เป็นภาษา C สามารถเพิ่มเติมหรือต่อยอดได้เลยนะครับ สวัสดีครับ